สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือ การเจาะเด่น วิ่งลูดแต่ละรอบนะคะพี่น้องคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นใจก็หาจากคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่านคะ ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นแต่ละรอบที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูวันที่2ก่อนนะคะสำหรับฮั่งเส็งว่าเข้าหรือหลุดว่าทุกท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่2นะคะใจให้เด่นรอบเช้า8และ7เด่นรอบบ่าย0และ9รอบเช้ามา9 5 0 8 9นะคะทุกคนเด่นมา8เข้าคู่8 9 9 8พี่น้อง รอบบ่ายนะคะจะให้0และ9มา9 1 4 5 3หลุดนะคะทุกคนรอบบ่าย เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันเข้าหรือหลุด3 3มาไหม3มานะคะทุกคนรอบเช้า8มานะคะรอบเช้า3หลุดเนาะพี่น้องรอบบ่าย8หลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ เรามาต่อวันที่3นะคะถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่3ที่ใจคำนวณมาได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่1และ0นะคะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นกันนะคะ1ค่ะ1 1 1 2 1 4 1 9 1 5 1 8 0ค่ะทุกคน0 1 0 2 0 4 09 05 08เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1นะคะทุกท่านค่ะมาดูนะคะ2ค่ะ20 24 29 21 23 25 1ค่ะ 11 10 14 19 15 13นะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ10 21วันนี้1เบิ้ลนะคะทุกคน ถ้า FC ชอบเลขเบิ้ล11ก็ตามได้นะคะหรือว่าวันนี้ใจลืมนะคะวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ10 21 11 12 01 02นะคะ2กับ1รอบบ่าย20 21 11 10นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกท่าน เผื่อ FC ไม่ชอบตัวคู่ตัวเด่นนะคะ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบละ4คู่เนาะค่ะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะทุกคนเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น14 19นะคะไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกท่าน0ค่ะ04 09 2กับ1รอบบ่ายและ4กับ9เด่นประจำวันเป็น24 29 1นะคะ14 19ประมาณนี้นะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะใจหาจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ และเลขเด่นประจำวันวางไว้ให้นะคะทุกท่านชอบก็ตามได้ไม่ชอบให้ผ่านนะคะพี่น้องคะ ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่3กรกฎาคม 2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า